มิติของภาพเซรามิกเขาบอกว่าให้มองภาพบนผนังนี่นะผนังด้านนี้นะทุกคนผ่านกล้องดิจิตอลจะเห็นมิติของภาพและฉากหลังฉากป่าด้านหลังอย่างชัดเจนเชื่อหรือไม่โอ้ดูแบบดูดีๆทุกคนมันเป็นเซรามิกลว้ลวนๆเลยนะประดับแต่เป็นรูปที่ชัดขึ้นเนาะถ้าเกิดเราดูกไกลๆเนาะนะนทุกคนลดมากเลยอะ่ะทุกคนเราภูมิใจในความเป็นคนไทยแล้วก็ความเป็นเซรามิกระดับโลกขนาดนี้ดูสิหงนี่เป็นอา่าเป็นตัว ตัวอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้ไก่ขาวอ๋อนี่ฐานหินลือชาลดมาลือลั่นเครื่องปั้นลือนามนามงามพระธาตุลือไก่อนุรักษ์ช้างไทยลือโลกเขาใช้คำว่าฝึกช้างไทยฝึกช้างไทยลือโลกไม่ใช่หรอไม่ใช่อนุรักษ์ช้างไทยให้ลือโลกนะเมื่อกี้เราไปด้านนี้ถูกไหมนะทุกคนเราไปด้านนี้อันนี้เขาจะขนจากโรงงานมานะจ๊ะแล้วก็เข้ามาวางขายในศูนย์ข้างในที่เป็น อ๋อสินค้านะฮะสวยมากเลยทุกคนจาะนี่จ้ะโอ้ใหญ่โตมาโห,โหระทึกมากตัวนี้โซนสินค้าลดราคานะยะทุกคนใหญ่โตเรานึกว่ามีเฉพาะตรงนั้นแล้วใช่ไหมมาตรงนี้อีกจ้ะนี่ไก่สารพัดเลยมีตั้งไข่ด้วยทุกคนอ้าตายแล้วทุกคนดูสิดูสิทุกคนมีตั้งหลายรูแปแบบอ้ามีเป็ดห้อยหัวดูสิทุกคน ตายแล้วไอ้น,นี้สวยจังเลยทุกคนจ๋าเป็นเหมือนกับทําด้วยเอ่เอออะไรนะโลหะใช่ไหมแต่เป็นปูนเซรามิกมีเป็นช่วยอาตายแล้วทุกคนเน้นเป็นเซรามิกต้องเป็นดินเผาไงทุกคนจ๋าจะไม่มีเป็นแบบอโลหะโลหะเขามาปะบนนะจ๊ทุกคนดูสิลดมากวันนี้ก็จะหมดแล้วนะยังไม่หมดยังไม่รู้จักพออันนี้ก็เป็นเซรามิจากจ้ะทุกคน ตายแล้วเราดูไกลๆนึกว่าเป็นเป็นโลหะทุกคนโอ้ยตายทำไมลวงลักของเราอย่างนี้ดูสินี่ดูสิลวงตาลาห้อยนี่เป็นกระดิ่งกระดิ่งลิงคองจะเป็นเล่นล้อเล่นกับอ๋อพระวายุนะจ๊ะทุกคนอืมจะเดินไปถึงข้างในจะหมดมีพื้นที่ให้เราถ่ายเกบอีกไหมอ่ะ นะฮะเหม่มจะเต็มเดี๋ยวเราไปชมดอกไม้ก่อนที่คืออินทราเอาเลททุกคนเรานึกไม่ถึงว่าเราจะได้มาทุกคนฉันไม่อยากกลับบ้านนะทุกคนดูสิยังกลับอยู่กฤษดาดอยสุเทพดูสิทุกคนอ้าแต่ละนี่มีกาแฟ,แฟขายด้วยนะฮะเหมือนกับเรามาเที่ยวเลยเนาะเอาไปดูไปดูประตูหลักกิโลกันดีกว่าสี่แยกห้าเชียงประตูสู่ร้านนาะนะฮะรถม้าปลอมแต่ว่าเหมือนจริงมากแล้วอยู่หน้าเอาเลท อินทราอาเลตเขาบอกมีสองที่นะที่ห้างฉัดกับที่นี่ด้วยจัดทุกคนนะฮะนี่คือเสาหลักกิโลดูสินี่ถ้วยชามชามไก่ยักษ์นะมีบันไดขึ้นข้างหลังด้วยเขาบอกนะฮะเดี๋ยวไปดูการทุกคนโหทุกคนดูสินี่เขาบอกมีคือชามไก่เนี่ยนะฮะจะเป็นมีดอกโบตันมีไก่ดําแดงอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเนี่ยใบกล้วยเนะี่ยจะเป็นเอกลักษณ์นะจ๊ะแล้วมีดอกโบตันอยู่ด้วยนะจ๊ะจะมีทางขึ้นข้างหลังเราจะขึ้นไหม ทุกคนอ Joel, ้ายแต่แล้วมีทางขึ้นจริงๆด้วยทุกคนจ๋าอ้ามีทางขึ้นจริงๆด้วยจะระวังหัวด้วยอันนี้ดอกโบตันอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมชามตาไก่ต้องมีลายดอกโบตันลายไก่ไก่ดำแดงแล้วก็ใบกล้วยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปนิดนึงนะจ๊ะทุกคนอ้าเราขึ้นสู่ประตูความสําเร็จทุกคนเลิศมากทุกคนจ๋าโอ้ยเลิศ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 เดี๋ยวเราลังขึ้นมานนตรงนี้จ้ะทุกคนแล้วก็เราก็จะเห็น เบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องล่างแล้วก็มีเสาหลักกิโลที่ใหญ่ที่สุดในโลกโอ้หตรงนั้นสวยเราไปเดี๋ยวนี้ผู้ชายคนนั้นมีหนึ่งพันหนึ่ดใบใช่ไหมนั่นจากเขียนแต่ไกลบอกมาเห็นชัดเจนมาเดี๋ยวขึ้นไปดูลงไปดูกันทุกคนอาแต่แล้วเราลงก่อนดีกว่าทุกคนระวังลื่นนะจ๊ะระวังศีรษะจ้านี่คือเป็นเซรามิกหมดเลยนะทําเป็นชามไก่ตาขาวซึ่งเอ่อสร้างมาตั้งแต่ปี2 4 8สู่นะทุกคนนะจากเมืองจีนเข้ามาเป็นถ้วยของจจากประเทศีนนะ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันทุกคนเดี๋ยวโพสคลิปนี้ก่อนทุกคนเลิศมากทุกคนดอกไม้สวยมากแล้วก็มีตำนานมีความเป็นมามีสตอรี่จากทุกคนนี่โพสก่อนนะทุกคนนะฝากติดตามไม่จบนะทุกคนทุกคลิปเลยนะใครกดติดตามใครติดตามทุกคลิปเราจะขอยประสบความสําเร็จนะทุกคนอ่ะดูก็ไปสวยมากทุกคน